เจ้าหนวดก็ได้กระโดดขึ้นไปที่โลงศพอีกครั้งเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้การโจมตีนั้นแรงขึ้นเจ้าหมีก็ได้รับน้ำหนักจนแทบจะทนไม่ไหวพระเอกที่เป็นคนควบคุมหมีก็ได้รับภาระอันหนักหน่วงเหมือนกันจู่ๆพระเอกก็ได้ระเบิดพลังธาตุไฟออกมาก็เลยทำให้เขากับเจ้าหมีนั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้นหลี่เจียนฉีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพลังจิตวิญญาณธาตุดินของเขากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงภาพก็ได้ตัดมาที่แม่นางซูที่กำลังขี่ม้าหนีเพื่อไปเรียกให้คนมาช่วยในระหว่างนั้นนางก็ได้เห็นคนที่กำลังเดินมานางก็คิดขึ้นได้ว่าคนพวกนั้นแต่งกายเหมือนทหารผู้พิทักษ์มังกรลับนี่นาข้าคงต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขาแล้วล่ะนางก็ได้ตะโกนเรียกเสียงอย่างดังว่าข้ามีชื่อว่าซูยูเฟยเป็นนักเรียนของโรงเรียนเทียนเป่ยข้าถูกคนจากตระกูลหลีเข้าทำร้ายได้โปรดพวกท่านช่วยข้าด้วยผู้พิทักษ์แห่งมังกรลับได้โปรดช่วยข้าด้วยชายทั้งสามที่กำลังเดินมาอยู่นั้นก็ได้เห็นแม่นางซูกำลังขี่ม้าเข้ามาหาพวกเขาก็ได้ดีใจแม่นางซูที่ได้เห็นพวกเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากนางก็ได้พูดว่านั่นมันหลีเจียนเฟยนี่นะไม่น่าล่ะถึงได้มีคนเดินมาทางนี้ที่แท้ก็พวกของตระกูลหลีนี่เองแม่นางซูที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เลี้ยวม้ากลับแล้วควบม้าหนีในทันทีหลีเจียนเฟยที่ได้เห็นแม่นางซูหนีก็ได้รีบตามในทันทีแม่นางซูที่กำลังควบม้าหนีก็ได้พูดว่าหลีเจียนเฟยเป็นพี่ชายของหลีเจียนฉีเขาก็เป็นคนของตระกูลหลีแต่อย่าลืมว่าแกเองก็เป็นผู้พิทักษ์มังกรลับเหมือนกันหรือว่าแกต้องการที่จะช่วยหลีเจียนฉีทำชั่วอย่างนั้นเหรอหลีเจียนเฟยก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจแม่นางซูก็ได้ควบม้ามาจนถึงที่สะพานหลีเจียนฉีที่ได้เห็นแม่นางซูขี่ม้ากลับมาเขาก็ได้รีบเรียกดาบออกมาในทันทีในระหว่างนั้นพลังของเขาก็ได้หมดเพราะว่าหลีเจียนฉีนั้นร่างกายของเขายังไม่ฟื้นพลังเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้ควบคุมดาบเข้าไปโจมตีแม่นางซูดาบของเขาก็ได้ลอยออกมาด้วยความเร็วสูงแม่นางซูที่กำลังขี่ม้ามานางก็ได้เห็นดาบของหลีเจียนฉีลอยเข้ามาหาทำให้นางต้องรีบเรียกดาบของนางออกมาในทันทีแล้วได้ปล่อยการโจมตีออกไปเพื่อสกัดกั้นดาบของหลีเจียนฉีการโจมตีของทั้งสองได้เข้าปะทะกันส่วนดาบของหลีเจียนฉีก็ได้กระเด็นลอยกลับไปตะลุงก็ได้รีบกระโดดออกจากโลงศพเพื่อหลบดาบของหลีเจียนฉีในทันทีแม่นางซูก็ได้ขี่ม้าเข้ามาหาพระเอกและได้ชวนเขารีบหนีไปในทันทีแม่นางซูก็ได้บอกกับพระเอกว่าหลีจินเฟยที่เป็นอัศวินผู้พิทักษ์มังกรลับได้ร่วมมือกันกับหลีเจียนฉีเพื่อเข้ามาทำร้ายพวกเราแม่นางซูก็ได้ใช้ใบไม้ที่อยู่บนแม่น้ำเข้าโจมตีหลีเจียนฉีในทันทีเจียนฉีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากเขาก็ได้ใช้ดาบของเขาออกมาสกัดกั้นการโจมตีเอาไว้แต่ก็ได้มีเศษสองอันที่สามารถหลุดรอดการโจมตีไปได้ตะลุงก็ได้รีบขว้างโลงเข้ามาบังให้กับหลีเจียนฉีในทันทีแต่โลงศพก็สามารถป้องกันไว้ได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นแต่ชิ้นส่วนใบไม้ก็ได้ลอยเข้าไปเฉือนที่เอวของหลีเจียนฉีอย่างรุนแรงเขาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงถึงขนาดทำให้เขาต้องลงไปนั่งกับพื้นเลยทีเดียวตะลุงก็ได้รีบเข้ามาดูอาการของหลีเจียนฉีด้วยความเป็นห่วงภาพก็ได้ตัดมาที่พวกพระเอกกำลังขี่ม้าหนีจากนั้นพระเอกก็ได้บอกให้แม่นางซูรีบลงจากม้าแล้วรีบวิ่งตามเขาไปในระหว่างนั้นแม่นางซูก็ได้ถามกับพระเอกว่าทำไมพวกเราถึงไม่ขี่ม้ากันล่ะถ้าวิ่งไปเองมันไปได้ไม่ไกลหรอกนะพระเอกก็ได้บอกกับแม่นางซูว่าใครบอกเจ้าว่าพวกเราจะวิ่งหนีกันล่ะแม่นางซูก็ได้ถามกับพระเอกว่าแล้วเราจะทำอะไรกันล่ะพระเอกก็ได้บอกว่าเจ้าจำลำธารที่อยู่ทางตะวันออกของหมู่บ้านได้ไหมแม่นางซูก็ได้พูดว่าข้าจำได้จะให้ลืมได้ยังไงกันที่นั่นมีต้นไม้สีม่วงขนาดใหญ่ตั้งมากมายและสวยงามทั้งสองก็ได้รีบวิ่งไปในทันทีภาพก็ได้ตัดมาที่พวกของหลีเจียนฉี หลีเจนเฟยที่กำลังนั่งดูอาการของหลีเจนฉีเขาก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าการจะจัดการกับสองคนนั้นมันไม่ง่ายเลยหลีเจนฉีก็ได้พูดว่าพวกมันทั้งสองสมควรตายโดยเฉพาะซือหวงจิตวิญญาณธาตุของเขาดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเหมือนมีสองธาตุในเวลาเดียวกันหลีเจนเฟยก็ได้ตกใจแล้วพูดว่ามีสองธาตุอย่างนั้นเหรอหลีเจนฉีก็ได้พูดว่าข้าเห็นเป็นอย่างนั้นไม่ผิดแน่นอนตาลุงก็ได้พูดว่าข้าก็เห็นเหมือนกับที่นายน้อยพูดมาเหมือนกันหลีเจนเฟยก็ได้พูดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่เขามีจิตวิญญาณสองธาตุในเวลาเดียวกันคงไม่ใช่ว่าจิตวิญญาณธาตุดินของเขานั้นได้รับการพัฒนาขึ้นไปอีกอย่างนั้นเหรอจึงทำให้พลังที่เขาปล่อยออกมานั้นดูเหมือนมีสองธาตุตาลุงก็ได้พูดว่ามันก็น่าจะเป็นอย่างที่นายน้อยเฟยพูดจู่ๆซือหวงคนนั้นเขาก็มีพลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดแถมความแข็งแกร่งของเขาก็เกือบจะสู้ข้าได้อย่างสูสีหลีเจนเฟยก็ได้พูดว่าถ้าพวกเรายังปล่อยมันไว้แบบนี้มันจะต้องมาขัดแข้งขัดขาของตระกูลหลีเราเป็นอย่างแน่นอนอีกไม่นานมันจะต้องตายด้วยในมือของข้าคนนี้แหละภาพก็ได้ตัดมาที่หลีชิงหมิงที่ได้ลุกขึ้นมาด้วยอาการบาดเจ็บทันใดนั้นหลีเจนเฟยก็ได้บอกกับเขาว่าแกนี่มันขยะจริงๆแกเป็นนักฆ่าที่ได้รับมอบหมายจากท่านพ่อแต่ก็ไม่คิดว่าแกจะเป็นคนที่ไร้ความสามารถแถมยังปล่อยให้พวกนั้นหนีไปได้อีกแกที่เป็นคนของตระกูลหลีแกจะต้องรับผิดชอบที่ปล่อยให้ซูหวงและซูยูเฟยหนีไปได้หลีชิงหมิงก็ได้ตอบตกลงอย่างรวดเร็วภาพก็ได้ตัดมาที่หุบเขาที่มีแม่น้ำและลำธารพวกพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพระเอกก็ได้พูดว่าที่นี่สวยงามและมีพลังจากธรรมชาติมากมายแม่นางซูก็ได้พูดว่าอาจารย์ของข้าเคยบอกไว้ว่าต้นไม้พวกนี้นั้นมีพลังจากธรรมชาติมากมายและยังสามารถทำให้พวกเรานั้นฝึกฝนพลังได้ง่ายขึ้นในระหว่างนั้นแม่นางซูก็ได้หยิบคัมภีร์บางอย่างออกมานางก็ได้เอาให้กับพระเอกแล้วบอกว่านี่คือทักษะทางจิตวิญญาณที่ข้าได้ยืมมาจากหอสมุดเพื่อเอามาให้กับเจ้าโดยเฉพาะข้าคิดว่าทักษะนี้น่าจะเหมาะกับเจ้าเป็นที่สุดแล้วจงรีบเรียนรู้ทักษะนี้ให้ชำนาญให้เร็วที่สุดมันอาจจะเพิ่มพลังโจมตีให้เจ้าเป็นอย่างมากได้แน่นอนพระเอกก็ได้เปิดคัมภีร์ออกมาดูเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รู้ว่าคัมภีร์เล่มนี้นั้นเป็นทักษะฝึกฝนทางจิตวิญญาณของพลังระเบิดแม่นางซูก็ได้ชวนพระเอกไปนั่งที่โต๊ะเพื่อทำการฝึกฝนทั้งสองก็ได้เดินมานั่งในทันทีแม่นางซูก็ได้เริ่มทำการฝึกวิชาของนางพลังจิตวิญญาณธาตุของนางก็ได้ปรากฏออกมาพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าราชาทิวลิปสีม่วงนั้นกำลังเชื่อมต่อกับต้นไม้ที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดจากนั้นพระเอกก็ได้เปิดคัมภีร์ออกมาเพื่อทำการฝึกฝนเขาก็ได้เห็นอักขระมากมายได้ลอยขึ้นมาแล้วก็ได้ถูกดูดเข้าไปอยู่ในจิตของพระเอกและได้ถูกส่งต่อไปยังเจ้าหมีที่อยู่ในจิตใจของพระเอกจนในที่สุดเจ้าหมีก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมามันก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังที่มันนั้นได้มีพลังเพิ่มมากขึ้นภาพก็ได้ตัดมาที่พระเอกที่กำลังดูดซับทักษะจากคัมภีร์เล่มนี้จนในที่สุดเขาก็ฝึกฝนได้สำเร็จพระเอกก็ได้พูดว่าในที่สุดข้าก็ฝึกฝนได้สำเร็จอย่างกับว่าข้านั้นคืออัจฉริยะเลยในเวลานั้นตระกูลหลีก็ได้ตามพวกพระเอกมาจนทันหลีเจนเฟยก็ได้บอกให้ลูกน้องนั้นเข้าไปจับพวกพระเอกในทันทีพวกลูกน้องที่ได้รับคำสั่งก็ได้รีบวิ่งด้วยความเร็วแสงพระเอกที่กำลังนั่งฝึกวิชาอยู่ก็ได้รู้สึกแปลกๆบางอย่างแม่นางซูที่กำลังฝึกวิชาอยู่ก็รู้สึกเช่นกันนางก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วทำการรวบรวมพลังและได้เรียกราชาทิวลิปสีม่วงออกมา แม่นางซูก็ได้พูดว่าราชาทิวลิปสีม่วงแห่งจิตวิญญาณธาตุไม้จงตื่นขึ้นด้วยพลังทั้งหมดของต้นไม้ที่อยู่ที่นี่ทันใดนั้นราชาทิวลิปก็ได้โผล่ออกมาจากพื้นดินมันก็ได้ลอยขึ้นไปและมีขนาดที่ใหญ่มากเพราะว่าได้พลังจากต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณรอบๆหลี่จินเฟยที่ได้วิ่งเข้ามาก็ตกใจเมื่อได้เห็นกับราชาดอกทิวลิปสีม่วงที่มีขนาดใหญ่มากในระหว่างนั้นราชาทิวลิปก็ได้รวบรวมพลังแล้วได้ปล่อยดาบลอยออกมาจากเกสรหลี่เจนเฟยที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเขาก็ได้พูดว่าถ้าไม่ดีแล้วนั่นมันราชาดอกทิวลิปสีม่วงที่เป็นจิตวิญญาณธาตุไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดดาบที่ราชาทิวลิปสีม่วงนั้นได้สร้างขึ้นมาก็ได้ตั้งตระหง่านขึ้นฟ้าแล้วก็ได้ฟันลงมาใส่พวกหลี่เจนเฟยอย่างรวดเร็วจนทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นจนทำให้พวกของหลี่เจนเฟยนั้นกระเด็นลอยไปไกลหลายสิบเมตรหลี่เจนฉีก็ได้กระเด็นลงมานอนกองกับพื้นพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้กระโดดเข้ามาโจมตีซ้ำในทันทีหลี่เจนฉีก็ได้กระเด็นลอยไปไกลอีกเช่นเคยจากนั้นพระเอกก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายมาที่หลี่เจนเฟยเขาก็ได้รีบวิ่งมาเตะหลี่เจนเฟยอย่างรวดเร็วพระเอกที่ได้อัดทั้งสองคนก็รู้สึกดีใจแล้วได้ระเบิดพลังออกมาเพื่อที่จะจัดการกับพวกลูกน้องเขาก็ได้รีบกระโดดเข้าไปหาลูกน้องโดยที่พวกนั้นยังไม่ทันตั้งตัวแล้วได้ใช้ท่าไม้ตายหมัดระเบิดพลังเข้าโจมตีพวกลูกน้องจนเกิดการระเบิดเกิดขึ้นตาลุงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบใช้โลงศพของเขาออกมาเพื่อทำการป้องกันแต่พระเอกก็ได้เตะโลงศพของลุงนั้นกระเด็นกลับไปทับลุงเขาก็รู้สึกดีใจที่สามารถจัดการกับพวกหลี่เจนเฟยได้ทั้งหมดทันใดนั้นพระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังวิ่งไปที่ม้าเพื่อที่จะหนีไปเขาก็ได้รีบวิ่งตามด้วยความเร็วสูงแม่นางซูที่เห็นอย่างนั้นก็ได้วิ่งตามแต่ก็ไม่ทันในขณะนั้นลูกน้องของหลี่เจนเฟยก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ทำท่าที่จะย่องหนีแต่แม่นางซูก็ได้หันมาเห็นแล้วใช้ลากไม้ทุบเขาจนลงไปนอนกองกับพื้นในทันทีนางก็ได้บอกกับพวกนี้ว่านอนอยู่กับพื้นซะแต่โดยดีอย่าคิดว่าจะหนีไปไหนพ้นมิเช่นนั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าอย่างไร้ความปราณีจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่หลี่จินเฟยที่กำลังขี่ม้าหนีเขาก็ได้ควบม้าจนมาถึงทางเข้าเมืองพระเอกของเราก็ได้ควบม้าตามมาด้วยความเร็วสูงเช่นกันหลี่จินเฟยที่กำลังควบม้าหนีก็ได้ตะโกนบอกกับยามว่าข้ามีชื่อว่าหลี่จินเฟยเป็นผู้พิทักษ์มังกรลับได้โปรดช่วยข้าด้วยมีคนตามมาเพื่อที่จะฆ่าข้าทหารยามคนนี้ที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าผู้ใดที่มันกล้าสร้างปัญหาให้กับเมืองเทียนเป่ยแห่งนี้มันจะต้องได้รับโทษที่มันก่ออย่างแน่นอนเขาก็ได้รีบง้างธนูแล้วยิงมันออกไปในทันทีลูกธนูก็ได้ลอยออกมาด้วยความเร็วสูงพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบเรียกเกราะของเขามาในทันทีลูกธนูที่ลอยมาด้วยความเร็วสูงก็ได้แทงเข้าที่เกราะของพระเอกแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แต่ทว่าพลังโจมตีของลูกธนูนั้นรุนแรงมากเกินไปจนทำให้พระเอกนั้นต้องกระเด็นตกจากหลังม้าด้วยอาการที่หนักหน่วงจากการที่รับลูกธนูเขาก็ได้กระเด็นลอยไปไกลแล้วตีลังกาเพื่อทรงตัวพระเอกที่ตั้งสติได้ก็ได้ลุกยืนขึ้นมาแล้วได้บอกกับทหารยามว่าข้าซื่อซือหวงจากโรงเรียนเทียนเป่ยหลี่เจียนเฟยและพวกได้ดักรอเพื่อที่จะทำร้ายข้าแต่เขาไม่สามารถสู้ข้าได้และได้หลบหนีมาได้โปรดท่านช่วยพิจารณาว่าใครถูกใครผิดเพื่อหาความเป็นธรรมให้แก่ข้าทีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ